สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดี วันนี้ลุงพานทองมาพร้อมเชฟก้อยนะครับ ตอนนี้มาที่ ถนนคนเดินจังหวัดขอนแก่น ตอนนี้เราก็เพิ่งเข้ามาเป็นไงก้อย ไอ้
น่ากิน
ไส้น่ากินเนาะ
อะไรอ่ะไส้กรอก
ไส้กรอกตอนนี้เราก็เพิ่งเข้ามาเนาะ ทางด้านทิศตะวันออกเพื่อที่จะมุ่งไปด้านทิศตะวันตกเดินไปเรื่อยๆเนี่ยไส้กรอก
มีไส้กรอกมีหม่ำ
อืม
อันนี้กล้วยปิ้ง
ส่วนติดกันมาเป็นกล้วยปิ้งเนาะ เราก็จะพาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆนะครับเชฟก้อยก็อธิบายให้ฟังนะครับ
อันนี้คือหมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีอาหารอีสานเนาะเป็นพวก หมกดอกไม้หมกต่างๆนะครับ
หมกเหรอ
ตอนนี้เราก็เพิ่งเดินเข้ามาเนาะ
ก็จะมีทั้งอาหารของหวาน ขนม
วันนี้ตั้งใจมาซื้ออะไรเนี่ย
เดินดูก่อนรอบนึง
ดูรอบนี้ก่อนเนาะดูฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับพวกนี้ก็เป็น
ก็จะมีผักมาขายด้วย อันนี้
เหมือนคล้ายๆพิซซ่าเนาะเดี๋ยวเราเดินดูกันไปเรื่อยๆเนาะเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวตรงนี้ตอนรอบที่แล้วเรามาตรงนี้คนเยอะมากขายไอ้ พวกไส้กรอก แหนมไส้กรอกหมูนะครับ
ไส้กรอกครับเพื่อนๆ ของกินเยอะแยะมากมายครับ
อะไรอ่ะน่ากินจัง
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดิน จังหวัดขอนแก่น
ข้างหน้าเห็นว่าจะเป็นน่าจะเป็นไอ้
ทุกวัน เสาร์นะ
พวกส้มตำหรือเปล่าส้มตำเนี่ย
อันนี้ขนมจีนเนาะ
ไม่ตรงนี้อะไรปลาทูเป็นไงราคาปลาทู
อันนี้ปลาทู ก็มี50 30 100ตัวใหญ่สุดก็100 กว่าบาท
ส่วนมากก็จะเป็นอาหารอีสานเนาะ
อันนี้พวกหมก
โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายอาหาร
โซนของกิน
ของกิน มีทั้งของกินอีสานของกิน จังหวัดต่างๆก็มาขายที่นี่นะครับส่วนมากก็จะเป็น
แกงใต้ก็มี
เป็นร้านที่อยู่ในเขาบอกว่าเป็นร้านที่อยู่ในขอนแก่นซึ่งมี ร้านอยู่แล้วแล้วก็วันเสาร์เนาะถนนคนเดินนี่ก็จะเป็นมีวันเสาร์นะครับเขาก็จะ ร้านค้าต่างๆที่ดังๆเขาก็จะเข้ามาขายในนี้เพื่อให้ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นได้ซื้อได้ชิมกันเนี่ย เจ้านี้ก็อร่อยลูกชิ้นเนี่ยของหวานครับมีเยอะแยะ ให้เราได้เลือกก็ไม่แพงนะครับของหวาน
มียำด้วย
ยำมียำปลาแซลมอนยำตีนไก่
ยำเนื้อน่ากิน
ยำต่างๆน่าอร่อยครับ
กินไหม
โอ้ย
ไม่
เดี๋ยวต้องดูรอบที่สองเดินผ่านมาก่อนค่อยซื้อเนาะ ขอดูไปก่อนวันนี้ก็ร้านส้มตำครับมีทุกตำ นะครับทุกตำ ส่วนมุมนี้เราเดินจนมาถึงตรงกลางนะครับเทปก้อย
ก็มีลอตเตอรี่ <laughs> เสียงโชคไปแล้วหนึ่งใบ
ซื้อลอตเตอรี่บ่ซื้อลอตเตอรี่กันบ่เออ
เอ้าอยู่ไหนล่ะ
ฝั่งนู้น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 เขาก็จะมีเล่นดนตรีของพวกวัยรุ่นเนาะ
เปิดท้ายเอ๊ะเปิดหมวก
เปิดท้าย ปวดหมวกครับเปิดหมวก ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในโซนที่สองซึ่งเป็นโซน พวกขายเสื้อผ้า
ของใช้เบ็ดเตล็ด
ขาย ของให้เป็นเตล็ดก็มีพวก
ของพวกจิปาถะอืม
แว่นหมวกเนาะ แว่นหมวกต่างๆนะครับ ก็จะเป็นโซนที่สองเมื่อสักครู่เราเดินผ่านโซนอาหารไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นโซนเบ็ดเตล็ด ของที่ระลึกต่างๆ สมัยก่อนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงพวก ศิลปะวัฒนธรรม เป็นมุมที่ขายของไอเดีย หัตถกรรม ศิลปกรรมต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าผ่านมาหลายสิบปีแล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไป ตามกาลเวลา เดี๋ยวเราก็เดินไปดูเรื่อยๆเนาะ แต่ก่อนเคยคิดว่าจะมาเนี่ยเดินผ่านไปสักหน่อยก็จะเป็น เปิดหมวกของคน ผู้สูงอายุ
ตุ๊กตาก็มี ตุ๊กตาก็น่ารักซื้อไปให้หมา
ซื้อไปให้หมาไหมล่ะ ซื้อไปให้หมามันกัดเล่นนะ
ให้หมากัดเล่น อืม
นี่ครับใครมีน้องหมาซื้อไปให้หมากัดเล่นก็ได้กันนี่ก็โซนที่จะขายอุปกรณ์ ดนตรีนะครับดนตรีนะครับ ก็มีเสียงเพลงเนอะเสียงเพลงคาราโอเกะข้างหน้านะครับ
แต่ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้า
เดี๋ยวเดินไป เสื้อผ้า
อืมเสื้อผ้าเยอะ
เสื้อผ้าเป็นไงราคาตู
ราคาถูกมาก
เดี๋ยวนี้ราคาถูกเนาะ
มีทั้งมือหนึ่งมือสอง
บางที มือหนึ่งมือสองราคาไม่ถึงร้อยก็มีนะครับ
ราคาหลักสิบหลักร้อย
อืม
เดี๋ยวเมื่อก่อนมันแพงมากเลยเดี๋ยวนี้ก็ถูก
นี่ก็มีเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนาะ
ข้างหน้าอะไรอ่ะ
เสื้อผ้ามีหมวกเนี่ยหมวกก็ราคาไม่แพงนะ
ใบละ 50 บาท
มี 50 บาทใบละ30ใบละ100แล้วแต่ไซส์แล้วแต่แบบเนี่ยครับเนี่ยนี่ครับ50 บาทครับสวยๆทั้งนั้นเลย นะครับ
หน้าร้อนเหมาะกับหน้าร้อนด้วย
ตรงนี้ก็หน้าร้อนแดดนะครับก็ซื้อไปใส่กันนะครับ ถนนคนเดินก็จะมี ทุกวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์นะครับ ก็จะเริ่มตั้งขายของตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึง4 ทุ่มนะครับ ของวันเสาร์ วันนี้เขาบอกว่าวันนี้คนขายบอกว่าวันนี้คนเยอะเป็นพิเศษเพราะว่า
ไม่มีเปิดท้ายในมอ
เปิดท้ายในมอไม่มีนะครับคนก็จะมาเดินที่นี่นะครับ พวกแว่นสายตานะครับก็มาซื้อได้เนี่ยโซนข้างหน้าไงเก็บก้อย
นวดไหม
ไม่นวดครับเนี่ยก็มาดู คนสูงอายุเนาะเปิดเป็นคาราโอเกะ เห็นป้ายเขียนว่าชลาคาราโอเกะ <laughs> มาร้องไหมลองร้องไหมเห็นบอกเสียงดีไม่ใช่เหรอ ไม่ลองเข้าไปลองดูเผื่อจะได้ตังค์ ครับหลังจากคาราโอเกะ ชลาคาราโอเกะแล้วเราก็เดินมา ดูของเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกครับซึ่งจะมีถนน หน้าเมืองตัดกับถนนของหน้าศูนย์ราชการนี่ครับ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเราจะข้ามไปนะครับตอนนี้ก็ ดูแบบเร็วๆไปก่อนนะครับ เนี่ยครับข้ามมาฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของ ป่าไม้แล้วก็ตรงไปที่สุดท้ายก็ตรงศาลนะครับศาลยุติธรรมนะครับส่วนนี้ก็จะมีคล้ายๆโซนที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ก็จะมี
เสื้อผ้า
พวกเสื้อผ้า พวกรองเท้าเนาะแล้วก็มี โซนฟู้ดทักอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราต้อง เดินไปดูฟู้ดทักด้านหลัง
มี มีน้อง แมวน้องหมา
ยังไม่ถึงโซนนั้นนะจะอยู่โซนนู้นฝั่งทางนู้นฝั่งขวามือเรา
ยังไม่ถึง
เดี๋ยวเราเดินเป็นดูเรื่อยๆนะครับก็จะมี พวกเสื้อผ้ามือสองเนาะ เสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้ามือหนึ่งครับ
มือหนึ่งมือสอง แว่นตา
มีต่างหูแว่นตานะครับ ช่วงหน้าร้อนก็นี่ครับตรงนี้เป็นฟู้ดทักนะครับเดี๋ยวเราจะวนกลับไปเพื่อจะไปซื้อของกินนะครับ ก็พาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะครับ พวกเสื้อผ้ามือสองเยอะแยะมากมายครับ มือหนึ่งมือสองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นเมื่อสักครู่อยู่ฝั่งนู้นก็จะมี คล้ายๆเป็นพวกขายสัตว์เลี้ยงเนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในตรงนี้แหละ เป็นไงน้องแพะ น้องแพะเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงนะครับตัวเล็กๆก็ 3-4 พันนะครับ
แพะมาแล้วไง
ไม่ใช่เหรอ
ใช
ไม่
่
ใช่เหรอ
น่ารักอ่ะ น่ารัก
ตรงนี้ก็จะมีบริการ ให้เด็กๆให้นมให้อาหาร นะครับ ให้อาหารใน
เราจะขายผัก
ขายผักเนาะให้แพะแกะฝั่งข้างในก็มีนะมองไปนี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นเป็ดเป็นห่านนะครับมีเป็ดมีห่านมีกระต่าย
ให้ แพะ
ให้เด็กๆได้ป้อนนะครับตรง ถัดออกมาหน่อยก็จะเป็นน้องแมวครับใครที่เป็นทาสแมวชอบเลี้ยงแมวก็มาดูกัน
อันนี้พันธุ์อะไรอะ
shorthair หรือเปล่าลายสวยเนาะ
American Shorthair เหรอ
น่าจะใช่ American Shorthair นะครับ
ไม่ใช่ไอ้นี่เหรอ อะไรนะลายเสือนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เบงกอลเหรอไม่ใช่นะ ไม่ใช่ลายเบงกอลนะครับแมวนะครับ ใครที่ชอบแมวส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้องหมา เป็นบูลด็อกนะครับตัวขาวๆลายลูกวัวดูแล้วตัว สีน้ำตาลก็เป็นน้องปักครับหมาพันธุ์ปักนะครับ ใครที่ชอบเลี้ยงหมาแมวก็มา เลือกซื้อได้ในงานนี้เนาะก็มีเนาะ ถนนคนเดินครับถนนคนเดิน ตรงข้ามน้องหมาเมื่อกี้ก็เป็นกระต่ายครับกระต่าย
กระต่าย
มีกระต่ายมีหนูมีตัวชูก้าตัวนี้ก็เรียก
อันนั้นอะไรอะไร
ตัวซูก้า ตัวพันกว่าบาท หรือเปล่าไม่แน่ใจ
น่ารักดีนะ
ตัวซูก้า
ดูหนูมันปีนได้ไหม
เอาไหมล่ะซื้อไหม
ไม่
ซื้อไปให้หมาเราขย้ำไหม
เดี๋ยวมาก็เห่า
ครับส่วนนี้ก็จะเป็นของเล่นเด็กๆครับ ตอนนี้เด็กๆยังไม่มานะเพราะว่าเรามาเดินตั้งแต่หัวค่ำ
อันนี้เป็นรองเท้ามือสอง
มีรองเท้ามือสองนะครับมือ พูดผิดนะต้องเป็นรองเท้าเท้าสอง เพราะว่าใส่เท้าก็ไม่ได้ใส่มือ
รองเท้ามือสอง
รองเท้าเท้าสองครับ ก็เป็นพวกแคนตัสเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้
พวกต้นไม้เล็กๆแคนตัสเอาไปฝึกเลี้ยงครับ ฝึกเลี้ยงฝึกปลูกนะครับ ก็จะเป็นแหวนไม่แพงแล้วก็บอกว่า รับประกันดำ ความดำนะครับไม่มีดำ 100% เขาเรียกอะไรนะดำ <laughs> ตรงนี้ก็พวกตุ๊กตาตุ๊กตุ่นสะสมครับ สวยๆงามๆนะครับใครชอบสะสมก็ มาแวะซื้อกันได้ครับอันนี้เป็น ร้านของน้องต่อนะครับรู้จักกันนะครับเป็นนักดนตรีนะครับ ขายดีไม่ต่อ น้องไม่ได้ยินนะครับเราก็เดิน ไปชมเรื่อยๆเนาะ พวกเสื้อผ้าวินเทจนะครับเสื้อผ้า เก่าๆนะครับ
เสื้อผ้ากีฬาด้วย
เสื้อผ้ากีฬากางเกงยีน นะครับ กางเกงยีนสะสมอันนี้ก็จะเป็นอะไรดิที่ใส่อาหารแมวไหม
แมวหลุมแมว
หลุมแมวให้แมวนอน
น้ำอาหาร
ตรงอันใหญ่ๆนี่น่าจะให้แมวนอนเนาะ เคยเห็นอยู่ขายใน Lazada ตอนนี้มาถึงแล้วร้านที่เราอยากจะแวะมาซื้อนะครับ
ถั่ว
วันนี้ซื้อถั่วครับซื้อถั่วต่างๆชอบมากๆอันนี้ชื่อน้องเอกนะครับน้องเอกก็จะเป็น
ค่ะถั่ว
เพื่อนกับลูกชายลุงพานทองนะครับ ก็มา เปิดท้ายถนนคนเดินเจอกันก็อุดหนุนครับ อุดหนุนกัน
ถุงละ20 บาทค่ะถุงนี้
น้องๆก็ลดให้ด้วยนะครับเพราะว่า บอกว่าลดให้พ่อพิเศษเลยมาซื้อบ่อยนะครับ
6 ถุงร้อย
6 ถุงร้อยให้พิเศษแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้ลดนะครับ อันนี้ขาประจำกันนะครับ น้องอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงใส่น้ำใส่เกลือเยอะนะเกลือเยอะก็บางคนก็ชอบนะครับ ขนมไทยๆขนมอันนี้เขาเรียกไข่อะไรถ้าเป็นคนไทย
ไข่อะไรไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งเหรอบ้านไข่ข้าวไข่ห้างนะครับนี่ก็เป็น
ไม่ไข่ข้าวเหรอ
พวกลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น ต่างๆไม้ละ5 บาทนะครับ
กินไหม
โอ้ย กลัวเผ็ดครับ
อันนี้ไม้ละ10 บาท
ไม้ละ 5 บาท10 บาทอันนี้ชอบนะครับไข่มดแดง บอกว่าถุงละ80 บาท ฝั่งตรงข้ามไข่มดแดงก็จะเป็นนี่ครับ พวกน้ำพริกต่างๆมีผักต้มผักลวกเนาะ
น้ำพริกผัก
วันนี้ลุงพานทองก็นี่แหละครับอุดหนุน
เอาอะไรดีเนาะ
ป่นปลาทูแล้วก็ผักต้มเจี๊ยบก้อยเอาไหมล่ะเอาอะไรหรือเปล่า
มะเขือ มะเขือ เอามะเขือมะเขือต้ม
เอาอะไรไหมล่ะ เลือกเอาเลยนะ เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปก่อนจะได้เอาไป ให้เพื่อนๆได้ชมกัน เลือกซื้อเอาเลย ครับน้ำพริกต่างๆเนาะก็ได้ น้ำพริกปลาทูเชฟก้อยก็ได้น้ำพริกกะปิครับ กะว่าไปกินมื้อเย็นนะครับกลับจากนี้ก็ไปก็จะไปกินเลย
น้ำพริกกะปิกับป่นปลาทู
เดี๋ยวเรากำลังเดินออกไปทางด้าน ทิศตะวันออกที่เราจอดมอเตอร์ไซค์นะครับ
ไม่ย้อนกลับไปดูจะไปดูอีกข้าวแกง
อ๋อจะไปดูแกงใต้ที
บอ เห็นมีแกงไทยๆอ่ะ
อันนี้เหมือนพี่ดูเหมือนเขาทำเหมือนไอติมนะเขาเรียกไอติมตักเหมือนกันไอติมตัก อันนี้ก็จะเป็นขนมออกแนวเหมือนของญี่ปุ่นหรือของเกาหลีนี่แหละนี่ก็ อันละ5 บาทนะครับก็มาสนับสนุนกันนะครับ อันนี้ก็ของคนอีสานชอบนะครับ ข้าวกี่เงินล้านครับ ข้าวกี่ข้าวเหนียวขาวธรรมดาอันนี้ชอบไหมนี่
ไม่
ข้าวเหนียวไอ้เนี่ย ข้าวเหนียวข้าวก่ำเนี่ย
ข้าวกำไม่ข้าวกำนี่
นี่วนกลับมาซื้อเนี่ยมาซื้อแกง
จะซื้อแกง
น้องเขาขยันเนี่ยมีสาวๆสวยๆ ขายอาหารปักใต้ครับออกแนวปักใต้นะเผ็ดเผ็ดไหมเป็นอะไรอ่ะ
บอ แกงไทยๆนี่นะไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำเหรอ ไก่ใต้น้ำ แล้วอะไรอ่ะ
ซื้อไก่ใต้น้ำถุงนึงนะ
เอาเลยเลย
กับตับ
กับ
ตับไก่
ตับเหรอตับไก่
อืม
ผัดตับไก่เหรอ
อืม
เอาไก่ใต้น้ำถุงหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตับไก่ถุงหนึ่งนะครับ
แกง
นี่ของหวานตบท้ายเพราะว่าเรากินของคาวแล้วก็
แวะมาอุดหนุนคุณยาย
แวะมาอุดหนุนคนคุณยายเนาะขายไอ้กล้วยทับนะครับ